สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีเด็กๆ ชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกคนด้วยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแพรวอีกเช่นเคย วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เดิมคือหน่วยปฐมนิเทศ แต่เป็นหัวข้อที่สาม เรื่องสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในบทการเรียนรู้ของเรานั้น คุณครูแพรวก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วย ง่ายมากๆเลย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆนั่งหลังตัวตรง แล้วก็อย่าคุยนะคะ ต้องตั้งใจฟังคำถามของคุณครูแพรวดีๆนะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม ไปกันเลย let's go ปริศนาคำทายสัตว์อะไรเอ่ย ข้อที่หนึ่ง สัตว์อะไรเอ่ย เลี้ยงไว้ในเล้า ขันปลุกทุกเช้า ดังเอกอีเอกเอก คิดออกไหมนะ ติ๊กตอก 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 สัตว์อะไรคะเด็กๆ ตอนเช้าแล้วก็ขันมีเสียงดังเอกอีเอกเอก ติ๊ง คือเฉลยก็คือน้องไก่ของเรานั่นเอง ใครถูกปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ตั้งใจฟังดีๆนะ สัตว์อะไรเอ่ย เสียง เสียงร้องเหมียวเหมียว ตัวเล็กปาดเปรียว หน้าตาคล้ายเสือ คิดออกไหมนะ ติ๊กตอก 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 ติ๊ง สัตว์อะไรนะ อ่า ถูกต้องค่ะเด็กๆ คือแมวนั่นเอง ตัวเล็กๆร้องเสียง เมียวเมียวนั่นเอง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งกันมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูแพรวนะคะ จะพาเด็กๆเข้าไปสู่บทเรียนของเรา คือเรื่องที่สาม สัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ ไปกันเลย
สาม การแนะนำสัญลักษณ์ประจำตัว สัญลักษณ์ประจำตัว การที่เด็กๆมีสัญลักษณ์ประจำตัวของตัวเอง จะทำให้เด็กๆสามารถจดจำและจำแนกสิ่งของต่างๆของตัวเองได้ เช่น แก้ว แปรง กระเป๋า เป็นต้นนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ของแต่ละคนนั้นก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเด็กๆจะต้องจดจำสัญลักษณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ
ค่ะสำหรับสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนะคะ คุณครูแพรวก็มีสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆให้ในหัวข้อคือรูปสัตว์นั่นเองก็จะให้เด็กๆนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆแทนสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าตัวอย่างรูปสัตว์ต่างๆมีอะไรบ้าง สัตว์แต่ละชนิดก็มีหลายอย่างเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นสุนัข ไก่ พี่เสือ พี่ช้าง พี่ปลาวาฬ พี่นก เป็นต้น เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็ก เพื่อให้เด็กๆนะคะ จะได้จำสิ่งของของเด็กๆภายในห้องเรียนได้ ว่าตรงไหนเป็นของเด็กๆนะคะ ต่อไปคุณครูแพรวนะคะ ก็จะให้งานเด็กๆก็คือให้เด็กๆนะคะ วาดสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆนั่นเอง โดยให้เด็กๆคิดสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กเองมาหนึ่งอย่าง เด็กๆอยากได้สัญลักษณ์ประจำตัวเป็นสัตว์อะไร เด็กๆก็วาดลงใส่สมุดเลยนะคะ เด็กๆจะเลือกสัตว์อะไรก็ได้เป็นหนึ่งรูปนะคะ พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม เขียนชื่อตัวเองข้างล่าง แล้วก็เขียนชื่อที่สัตว์ที่เราเลือกด้วย พร้อมกับเขียนหัวข้อว่าสัญลักษณ์ประจำตัว เดี๋ยวคุณครูแพรจะถ่ายรูปนี้ลงไปในไลน์เช่นเคยนะคะ ให้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่คุณครูแพรจองพี่ยีราฟแล้วนะ เด็กๆห้ามมาลอกพี่ยีราฟเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของคุณครูแพรนะ เด็กๆต้องคิดใหม่อีกหนึ่งตัว เด็กๆจะเอาอะไรเป็นสัญลักษณ์ของตัวเอง เพื่อจะใช้ในวันเปิดเทอมนะคะ สำหรับรูปการรายงานตัวของเราก็มีสามรูปเหมือนเดิมเลย คือ หนึ่ง รูปภาพคะแนนเด็กทำงาน สอง ผลงานคู่กับเด็ก และก็ สาม ผลงานของเด็กเองนะคะค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ คุณครูแพรวก็ฝากเรื่องการป้องกันดูแลรักษาตัวเองจากโรคโควิดด้วยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง การเว้นระยะห่าง สอง การล้างมือนะคะ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ สาม นะคะ การสวมหน้ากากอนามัยนะคะ สาม ข้อง่ายๆนี้ เด็กๆอย่าลืมปฏิบัติกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย